วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ผมได้มาอยู่ที่ กุฏิหลวงพ่อนะครับนะครับ หลวงพ่อเสนอนะครับ ซึ่ง ไม่ธรรมดานะครับ ท่านมีธรรมะดีๆ ซึ่งเราเสนอไปหลายตอนแล้วก็มีผู้คนได้ชมกัน แล้วก็จะมีที่วัดนี้ เรียกว่าเป็นธรรมะแบบหลวงพ่อแบบว่าตรงไปตรงมานะครับ ท่านขึ้นไปที่บนกุฏินะครับ พระก็จะลงมาก็ จะนำสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสิริมงคล เรียกว่าสำหรับที่จะต้อนรับปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ก็ว่าได้นะครับ จะเป็นไรนั้นเดี๋ยวท่านลงมาแล้ว เข้าไปกราบสอบถามท่านดูทีว่าเป็นไรและ ทาง Big Ass ก็จะนำเสนอข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ ตลอดแวะมาที่ วัดบ้านทุ่งเสรีรามคำแหง ยี่สิบสี่ ได้ นะครับ ท่านจะได้พบกับสิ่งที่เป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ
อาตมาภาพก็อธิษฐาน ว่ามีบุญมีวาสนาขอให้สร้างวัดร้าง ให้สำเร็จเพราะว่าในขณะนั้นอุปสรรคเยอะมากอาตมาภาพมาสร้างวัดบ้านทุ่งเสรีก็มีหลวงพ่อคล้ายเป็นที่ ยึดถือเพราะว่าเคยอยู่กับท่านแล้วก็ขออนุญาตสร้าง พระหลวงพ่อคล้ายขึ้น หนึ่งชุดมี พระรูปบูชาห้านิ้วดังที่โยมเห็นอยู่นี่คือเป็นเงินยวง แล้วก็พระ ต่างๆที่สร้างขึ้นมาเป็นต้นว่าพระ นางพญา กัลปังหาแดงมีปิดตามี เป็นสมเด็จนางพญาซึ่งรามคำแหงช่วยกันสร้างให้ในสมัยนั้นแล้วก็โยมผู้ศรัทธาก็นำหลวงปู่สงฆ์มาถวาย เดี๋ยวหลวงพ่อสงฆ์อยู่เต็มห้องพระท่านเลยไอ้คุณสุริรัตน์วีรพันธ์ภรรยาจึงมาปรึกษาว่าถ้าอาจารย์จะเอามาทำประโยชน์มอบให้แก่ญาติโยม ก็ยินดีที่จะนำมามอบให้เพราะหลวงปู่สงฆ์เนี่ยชื่อก็โยมก็เห็นแล้วสำเร็จความประสงค์หลวงปู่สงฆ์ เป็นพระที่เก่งมากเรียกว่า ในภาคใต้ของเราเนี่ยนอกจากหลวงพ่อทวดใต้ของเราเนี่ยนอกจากหลวงพ่อทวดหลวงพ่อคล้ายก็มีหลวงปู่สงฆ์เนี่ยที่โด่งดังที่สุดเนี่ยฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีไว้เป็นที่ระลึกไปไปบูชาก็เชิญติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีวัดบ้านทุ่งเสรียังมีเหรียญหลวงพ่อคล้ายเหรียญหลวงพ่อกลายและสเคล่าซึ่งดังที่สุดในสมัยนั้นได้สร้างไว้ พระสเคล่า สร้างจาก ลาวาจากภูเขาไฟเนี่ยเพิ่มพลังแล้วก็มี พระหลายอย่างถ้าโยมมาชมก็จะได้ มาแสดงความประสงค์ก็จะนำมอบให้เป็นที่ระลึก